มากินน้ำมาแล้วแล้วลูกมาแล้ว ครับกินน้ำกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน วิธีกินน้ำของหมาเฮงนะแม่ก็ให้กินสายยางแบบนี้นะคะ
ไปไหนน่ะ
มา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 ถอยมา มา แม่มันจะพันกันน่ะ ถอยมาลูกถอยมา มาเพลงมา มี เพลง กินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ เก็บมาลูกเก็บมาเก็บมาแม่มาเก็บมา เก็บมา ต้องให้เสียงดังเนี่ย จ้าขอบคุณที่เก็บให้นะคะ น้ำน้ำฉีดน้ำเลยฉีดน้ำเลยเป็นยังไง อย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดน การได้เห็ดวิธีพี่เจ้าเอาหน่อยดิ เอาเลยอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดน อย่างนี้ต้องโดนเลยโดนเลยโดนเล่นน้ำเลย โดนเล่นน้ำเลยโดนเล่นน้ำเลย อากาศร้อนนะลูกเนาะโอ้ เก็บเยอะนะ
โอ้ โอ้
อาบน้ำด้วยขี้ไปด้วยนะคะฟินสุดๆไปเลย ฟินสุดๆไปเลย
มาไปมา
เป็นดีๆนิ่ง
เห็นว่า
ๆล้างตูดหน่อยสิ
เห็นว่า
ห่วงอีก
ล้างตูดหน่อยแล้ว
โอ้ให้แล้วให้แล้ว
ล้างตูดล้างตูด ล้างตูดนะขี้ไม่เคยล้างตูดเลย ขี้ไม่เคยล้างตูดเลยอ่ะ ล้างตูดล้างตูด ยกหางยกหาง แล้วเขาไม่กินน้ำเลยนะ
อิ่มมั้งกินแตงโมเยอะ